สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Jaecoo 6 นะคะ วันนี้เข้ามาอัปเกรดเป็นในส่วนตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ค่ะ เดี๋ยวจะทำงานยังไงได้บ้างนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ จะสามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดปิดได้เลย จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ นี่ตำแหน่งตรงนี้เลยค่ะนะคะ ฝาท้ายก็เปิดออกมาแบบนี้เลยนะคะ และด้านหลังค่ะก็ยังสามารถสั่งปิดได้นะคะ จากตำแหน่งสวิตช์ด้านหลังตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ยังมี safety ความปลอดภัยด้วยเป็นตัวระบบกันหนีบนะคะ ฝาท้ายก็จะหยุดทำงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองปิดให้ดูนะคะ พอกดซ้ำนะคะ ฝาท้ายก็จะค่อยๆ ปิดเข้าไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ปิดกระแทกนะคะ จะเข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวที่รีโมทนะคะ ก็ลูกค้ายังสามารถใช้งานจากตัวรีโมทของเดิมได้เลยนะคะ เราไม่มีการรื้อหรือว่าตัดต่อดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ กดไปที่รูปฝาท้ายค่ะ ก็สามารถสั่งเปิดออกมาได้แบบนี้เลย ฟังก์ชันต่อไปค่ะ เป็นในส่วนของตัว Kick Sensor นะคะ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้เลย สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดได้เลยนะคะ เซนเซอร์ของเรานะคะ เตะครั้งเดียวเท่านั้นเองแบบนี้เลยค่ะ และหากท่านใดนะคะที่สนใจอยากติดตั้งในส่วนตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ